สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็คือสิฮ้อนอยู่ แดดแต่เช้า แต่ว่ายามมื้อเช้านะอากาศหนาวเด้ อากาศเย็น อยู่กับทีมงานขายไอติม อันนี้คือออกสายแท้มื้อนี้ อันสองเจ้าเราบ่แม่นออกแต่เช้าหั่นบ่ โอ้ พ่อใหญ่น่ะลาวหยุดเนาะ มื้อนี้ลาวหยุด พ่อใหญ่ป้านลาวหยุดมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ตอนเช้าก็อากาศหนาวอากาศเย็น แต่พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมาพัดฮ้อนเด้มื้อวานนี่เนาะ มื้อนี้ก็ยามมื้อเช้าก็ลมเย็นๆ อยู่ สายๆ มาก็คือสิฮ้อน ชีวิตค้าขายพี่น้อง ทำมาหากิน อาจสิได้ขายแหน่ บ่ได้ขายแหน่ ได้ขายเป็นบางมื้อ ได้ขายเป็นบางงาน คันช่วงงานหลายก็ได้ขาย มื้อใดบ่มีงานก็เลาะไปเรื่อยๆ
สอนกุ้งสิไปแล้วบ่ ลาวว่าลุงป้าลาวว่าสิพาคันไปนะ
เอา ไผสิไป คือสวรรค์บอกลาวแล้วบ่
เออ เดี๋ยวสิโทรบอกจักหน่อย ได้คำตอบ
ไปสอนกุ้งหยังตอนนี้ โทรถามสวรรค์ดู ได้ยินว่าสวรรค์อันสั่งกุ้งว่าสิไปยกกุ้งนำนาลาวหั่นล่ะ
สิไปขายกะแลม กะแลมเราบ่เบิด
แล้วสิไปบ่
ช่วยๆ แล้วสิไปขายกะแลมว่าคันนั้นว่าสิไปแล้ว สิพาแล้วว่าช่วยๆ แล้วสิไปขายกะแลม เพราะว่ากะแลมเราบ่ทันเบิด
ไอติมกับซุมื้อนี่ก็ออก ถ้าออกพร้อมกันเบิดก็ห้าเจ้าพี่น้องเนาะ มีเจ้าใหม่มาอีกปีนี้ เจ้าเก่าก็ยังอยู่อยู่ แต่มื้อนี้บ่แม่นออกสามเจ้าบ่ สามหรือสี่ มื้อวานนี่ออกห้าเจ้า ถังไอติมมีพร้อมเนาะ ถังไอติมมีห้าถัง ถังสีส้ม ทำเองขายเอง ขายกับลูกค้าไผลูกค้ามัน ไปสายไผสายมันเด้ วิ่งตามหลังกันหลายๆ บ่ได้ มันสิแย่งลูกค้ากันเอง ส่วนใหญ่ก็สิได้ขายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพุ้นละเนาะ อากาศมันสิร้อน ถ้าไปแต่เช้าหลายก็สิบ่ค่อยได้ขาย มันบ่แม่นแบบมีงานเด้ คันมีงานน่ะไปแต่เช้าได้ เตรียมพร้อม เช็คของ เช็คบิล อันนี้ก็บ่ได้ถูกๆ เด้ อันโคนไอติมเนี่ย กล่องละ 500 500 กว่า
400 มีแต่จอกใหญ่
คนจดบิลก็เป็นน้องเหมย ในครอบครัวบ่าวหมีก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องที่ค้าขายไอติมนี่มา 10 กว่าปีเด้ ตั้งแต่น้องเหมยเกิด น้องเหมยอายุ 16 ปีแล้วเนาะ แสดงว่าไอติมนี่ก็ขายมา 16 ปี 15 ปี 16 ปี แต่ว่าต้นทุนมันก็บ่คือเก่าพี่น้อง สมัยแต่กี้น่ะ น้ำตาลก็โลละ 15 บาท ซุมื้อนี้โลละ 35 บาท กะทิก็แพง น้ำตาล นม มันก็ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างอยู่ ทั้งแป้ง หลายอย่างเนาะ ทั้งครีม นู่นนี่นั่น กะช่วงไอติมออกหลายกะเฮ็ดอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เฮ็ดไว้แล้วก็ปั่น ปั่นไว้ตอนเช้าเขาเจ้าก็มาเอาแซวๆ เตรียมไปขาย แต่ละมื้อก็เขาเจ้าสิเอาไปจักโลจักโลจั่งซี้ ช่วงที่ขายดีเขาเจ้าก็เอาไป 10 โล บางมื้อก็บ่ฮอด 7 โล 8 โล แล้วแต่เขาเจ้าขายเบิด เขาเจ้าขาย เขาเจ้าสิฮู้ดีเนาะว่ามื้อหนึ่งขายได้จักโล สมมุติว่าเอาไป 8 โลก็หมดซุมื้อ เขาเจ้าก็เพิ่ม ถ้าเอาไปแล้วมันบ่เบิด เขาเจ้าก็ลดลงเนาะ เพื่อบ่อยากให้มันค้างเป็นของเก่าจั่งซี้ แต่ว่าค้างของเก่ามันก็บ่ได้เสียดอก เพราะว่ามันอัดน้ำแข็งไว้ มันก็แข็งตลอด บ่ให้มันเปื่อย ถ้าช่วงอากาศร้อนๆ คือมีนาเมษาได้ขายดี กับช่วงที่เทศกาลงานหลายๆ อ่ะ เขาเจ้าได้ขายดีเนาะ ไปพ้อบางงานเขาเจ้าก็เหมา เหมาเป็นถังแจกเจ้าภาพจั่งซี้ ถ้ามื้อใดพ้อเขาเจ้าแจก เหมาแจกก็บ่ได้ขายพี่น้อง ก็แบบก็สบายไป ไปสายไผสายมัน สายใต้สายเหนือ สายตะวันออก สายตะวันตก ต้องแบ่งกันไป 1,354 บาทเจ้าแรก
4 บาทที่จ่าย
4 บาทเอามา ก็คือเหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 ใช้ได้หมดนะจ๊ะ แต่มันก็เป็นบางเขตพี่น้อง ถ้าขายแถวเขตสายทั้งแถวบ้านบ่าวหมีหรือว่านี่นะ ใช้เงินบาทเบิด ถ้าไปสายเหนือหรือว่าสายแถวในเมืองน่ะ ส่วนใหญ่ก็เงินกีบเด้ แต่ส่วนใหญ่สายน่ะบ่มีคนอยากไปเนาะ ไผก็บ่อยากได้อันเงินกีบ เพราะเงินกีบซุมื้อนี่มันบ่ได้คงโตพี่น้อง เงินกีบเริ่มเฟ้ออีกแล้ว 100 ก็ 70,000 กีบ ถ้าเงินบาทละไคแน่มันคงที่เนาะ ส่วนใหญ่คนขายของเขาเจ้าก็อิงใส่เงินบาทเป็นหลัก ตลาดกับข้าวมาอีกแล้ว ไผสิกินหยังกินหยัง มีแต่ผักนี่แหละ สวนข่อยก็บ่ได้อึดผัก ขนม ท่านผู้ชม ขนม แต่ตลาดเนี่ยเงินบาทเงินกีบเขาเจ้าก็เอาเบิดนั่นล่ะเนาะ นี่ โอ้ย สิซื้อหมากอันนี้ไปให้หลานนี่ หลานมักอันนี้ เนี่ย น้องอลิส เออ ลูกจักพันเนี่ย
เงินบาท 20 บาท
เงินบาท 20 บาท เอาอันนี้นะ เอาไปให้หลาน หลานมักเล่น ผักอยู่สวนบ่มีก็หลายหลาย ขนม จักสิกินหยัง จักสิซื้อหยังพี่น้อง เอาแน่ถุงหนึ่งนี่ ผักกะหลาย ช่วงนี้ล้นตลาด ขายยากอีก
เออ ขอบใจเด้อ
นี่ถังสี่เหลี่ยมก็มี ถังกลม ถังใหญ่ก็มี แล้วแต่เพิ่นสนใจไอติมพี่น้อง เพิ่นสิหันมาขายไอติม ต้องสั่งถังมาใหม่ เออ ถังมีหกถังบ่ หกเจ้า ถังในบ้านบ่าวหมีมีอันหกถัง บ่ว่าง เขาเจ้าจองหกเจ้า ต้องสั่งมาเพิ่ม แต่ละมื้อจังซี่แหละพี่น้อง บ่อึดแนวซื้อแนวขาย จักสิซื้อของไผ รถตลาดก็วิ่งอยู่เบิดมื้อ แต่ว่ามื้อนี้แดดเด้พี่น้องจ๋า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่ แต่พอสายๆ มากะเริ่มฮ้อนเด้ แต่ว่ายามมื้อเช้ากับกลางคืนน่ะหนาว ลม มื้อนี้ทีมงานลุงไข่ เพิ่นหาก็มาเฮ็ดรั้วอ้อมนาเพิ่นนี่ล่ะ พุ้น สาววันก็ปลูกหมากไม้รอบๆ แล้ว ลิ้นจี่ หมากสีดา เป่าสือ มีต้นหมากสีดา ต้นส้มผู้ มะม่วง เอา มื้อนี้ว่างงานติ
บ่ได้ว่างแล้วนี่ เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้
ของอำมาลาแล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
มื้อใดคิวว่าง
ฮะ
มื้อใดคิวว่าง
ที่แล้วนี่ว่างเลยนี่
เอาสรุปแล้วสิล้อมไม้นี่บ่
บ่ ใส่สองแถวแล้วนั่นน่ะลวดสองแถว
เออ ข้างบนน่ะใส่ลวด
นี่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 
นั่นแล้ว ข้างล่างก็ใส่ไม้
ใส่ไม้ล่างบน
ใส่ไม้ ใส่ลวดสองเส้น ลวดหนาม นี่ มีน้ำเลยพี่น้อง เออ ยังบ่ทันฮอดเดือน 5 เดือน 6
มีน้ำเลยนะ จะเข้าให้
เออ พาวเฮ็ดพาวปลูก เฮ็ดมันดีเด้อ ขยันหู อันงัวมันเข้าฮอดสวนข่อยได้นี่
โอ้ย ดีดีดี รับประกันว่าเฮ็ดดี
แต่ก็เฮ็ดของเพิ่นก็ดี แต่เพิ่นเฮ็ดสามด้านแหละพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ติดกับรั้วสวนบ่าวหมีเนาะ ตรงหน้าน่ะบ่าวหมีก็สิเฮ็ดประตูเลื่อน จั่งสิได้เปิดง่ายขายง่าย ยามนี้นะงัวเขาเจ้าปล่อย เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงในบ้านบ่าวหมี แล้วข้าวแล้วเขาเจ้าปล่อยเบิด สิกลับมาเลี้ยงอีกทีก็พุ้นละ ดำนาพุ้น งัวแซวแซวอยู่ทุ่งนา มีแต่ฝูงงัว
โอ้ย เอาอยู่หม่องข้างตูบอำมาลา ทำแขนกิ้วเนาะ ใหญ่อีดอกว่ะ โอ้ จนเหลืองอะ
เหลืองแล้วคนใหญ่
ปีหน้าเพิ่นก็สิเฮ็ด บ่แม่นปีหน้าดอก ปีนี้แหละ ฝนตกหน้าฝนนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดนาหว่านพี่น้องนี่ สองไฮ่เนี่ย นาหว่าน เป็นหยังคืออันขุดหลุมแบบนี้ เพิ่นต้องการสิเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เลี้ยงห้องฉะนั้นให้กบกดลง
เขาบ่เอื้อว่า ยายไข่เจ้าคือบ่เฮ็ดร่องไปให้มันถึงท่อนั่นน่ะ โอ้ย ขึ้นบ่ทัน ไปสิก้นเอาอะ ก้นตะคอง
เอาท่อแล้วเนาะ
เออ มันไหลลงมาสิเลยเด้ เพราะว่าตัวเทิงมันจะต่ำกว่าหม้อนี้ เพราะว่ามันไหลลงมาหม้อนี้
มันก็คูนคือเก่า เพราะว่ามันเป็นอัน เป็นไฮ่นา
บ่ต้องขุดได้ เจ้าสิหว่านข้าว
หว่านแล้วพอไถมันก็เดี๋ยวก็ไหลถมมันนี่เนาะ พอน้ำไหลมันก็ถมคือเก่านี่ ปีหน้ามันก็ถมแล้วเพิ่นแหละนี่
มันไหลมา
ขุดร่องไว้ก็มีประโยชน์ดอก
มันไหลไปมันบ่ไหลลงคอก
ที่เขาก็บ่ได้เฮ็ดดอก ลูกเว้าแล้วก็เฮ็ดตามลูกบอก
ขุดมา โอ้ย ขุดยังไงมันบ่เคยอย่างหรอก
แต่ว่าลูกชายเพิ่นสิขึ้นมามื้อใดนะ
ที่ 20
วันที่ 20 สิขึ้นมาแต่งงานพี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วนี่ขอไว้ ลูกชายอันคนโตเพิ่น ลูกชายกก เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ สิขึ้นมาแต่งงาน ขอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ลูกเพิ่นมีสามคน ลูกชายคนโต แล้วก็ลูกสาวคนกลาง
ได้หลานแล้วบ่
แล้วก็บ่าวแป๊บ
ได้ผู้หนึ่ง หลานก็รุ่นซิมอน แล้วเกิดปีเดียวกับซิมอน ผู้หญิง อีน้า
สิแต่งมื้อใดนะ วันที่เท่าไหร่
26
แต่งวันที่ 26 เดือนนี้ แต่สิขึ้นมาวันที่ 20 สิมาแต่งในเถียงนานี่บ่
บ่แล้ว ไปแต่งอยู่บ้านเมียพุ่นโลด
อ๋อ ไปกินบ่อนเดียว
ไปกินบ่อนเดียว
ไปแต่งอยู่บ้านฝ่ายเจ้าสาวเนาะ บ่มีอัน บ่ได้กินอยู่อันบ้านเจ้าบ่าวเด้ ไปแต่งอยู่พุ้น ก็มีแต่เอาญาติพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ไป
นี่ๆ ถ้ามันใกล้เฮายังว่า เลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องก็จังไป ถ้ามันใกล้
มันไกล เพิ่นได้เมียทางเหนือ
เมืองหยัง เมืองที่สมวก
เอาไม้มาใส่นี่
ชื่อน้ำพระสอน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สอนคีรี
อ๋อ
ยังลูกชายหรอกประตู
ไม้สังไพรเนาะ
เอาเอาโลด
ไม้เขาลำใหญ่ดีได
ลำใหญ่ บ่แม่นเขาปลูกในอันแถวห้วยนั่นบ่
อยู่กับตัวตะพังห้วยเนาะ
อันนี้เป็นไม้สังไพรเด้ มันลำซื่อ ลำใหญ่ ลำยาว ลำจักบาทเนี่ย
20 บาท
ลำละ 20 บาท เอามาผ่าครึ่ง
ก็ซื้อ 700 มันก็ให้ 40 แถมห้า
บาท
แถมห้าลำ
40 ลำ
เอาตัวนี้ขึ้นนะ สองเถียวให้ไปแก่
และที่เหลือเพิ่นก็สิใส่ลวดหนามสองแถว นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ บรรยากาศหน้าแล้งแห้งแล้ง แต่ว่าอากาศเย็นอยู่ ไปแล้ว สบายดี งัวมันมากินเปลือกอ้อย อ้อยยายรุ่นแล้วคั้นน้ำอะ